สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เจ้าตูบน้อยหัวหมอ แอบดูดนมแม่กะอิ่มตัวเดียว ที่ไหนได้เกิดจังหวะโบ๊ะบ๊ะ เจ้าของโพสต์คลิปวงจรปิด วินาทีโบ๊ะบ๊ะ เจ้าตูบไซบีเรียนตัวน้อยหัวหมอ แอบลักไก่ ดูดนมแม่ แต่พลาดไปหน่อย สุดท้ายโดนแย่งซะอย่างนั้น เจ้าของฮากากเปิดดูกล้องวงจรปิด เห็นภาพลูกสุนัขไซบีเรียนที่เลี้ยงไว้กำลังนอนหลับล้อมรอบตัวแม่ของพวกมันอยู่ ก่อนจะมีลูกหมาไซบีเรียนตัวหนึ่ง แอบย่องไปดูดนมแม่กะอิ่มตัวเดียว แต่กลับโดนจับได้ เพราะโป๊แตกเอง ชาวเน็ตเอ็นดูไม่ไหว ขนาดแม่ของมันเองยังตกใจไปด้วย เจ้าของโพสต์คลิปลงใน ติ๊กต็อก โพสต์คลิปกล้องวงจรปิด นาทีเจ้าตูบไซบีเรียนตัวน้อย แอบย่องไปดูดนมแม่ ขณะที่พี่ๆน้องๆกำลังนอนหลับกะอิ่มตัวเดียวเต็มๆ แต่ที่ฮาคือมันเสียงดังไปหน่อย ทำเอาพี่ๆน้องๆ ถึงกับสะดุ้ง ตื่นก่อน วิ่งมารุมแย่งเต้าอย่างไว คุณโมโมโนนาบูซ่าโพสต์ข้อความในคลิปด้วยว่ากะจะแอบดูดเงียบๆตัวเดียว แต่ผิดแผน ดูดแรงไปหน่อย เพื่อนได้ยิน โดนแย่งเต้าไปจ้า จังหวะโบ๊ะบะมากๆ ขนาดตัวแม่ยังหันมามอง ตอนเด็กพันนี้หูดีดี แต่พอโตมาดันหูตึง เรียกก็ไม่หัน ฮ่าฮ่าฮ่า อารมณ์แบบเพื่อนเปิดซองขนมในห้องเรียน ขำความแม่ก็หันมอง แล้วตัวอื่นๆก็วิ่งมากิน น่ารัก งื้อ โอ๊ยขำไม่ไหว นึกถึงตอนลักกินขนมในห้องเรียน แล้วตอนที่ทุกตัวหันมอง มีสตันด้วยนะ หยุดดูดไปพักหนึ่ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ